สวัสดีครับ กับผมนายประธานเวชประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไชยมนตรี ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มาดู เกี่ยวกับเรื่องของทางนี้มีผลผู้คนรักกัน นะครับนอกจากไม้ กินได้แล้วนะครับก็ยังมีไม้ประดับด้วยเพราะว่าทางเส้นทางนี้เนี่ย เป็นถนนที่เข้าโครงการถนนสวยด้วยดอกไม้ด้วย นอกจากถนนสวยแล้วก็ถนนสายนี้ก็ยังเป็นถนนที่ มี พวกพันไม้ที่ทานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะครับหรือว่ามะเขือผักบุ้งนะครับก็มีครบทุกอย่างนะครับเราทำไว้เพื่อที่จะได้แบ่งปันกันนะครับเหลือจากแบ่งปันแล้วเนี่ยก็จะนำไปเพื่อที่จะ ขายนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขายเราจะแบ่งปันกัน ในชุมชนนะครับก็ใครที่มีความต้องการอยากจะทานส้มตำ ก็มาหามะละกอได้นะครับใครอยากจะ ได้พวก กล้วยนะครับก็มามาหาได้นะครับ ซึ่ง ถนนสายนี้เนี่ยเป็นถนนสายหลักของตำบลไชยมนตรีและเป็นถนนสายอาหารนะครับสร้างความมั่นคงให้กับตำบลไชยมนตรีนะครับเราไม่เราไม่ไม่หวงนะครับเราพร้อมที่จะแบ่งปันทุกอย่างครับผมซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง เจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะ พัฒนาการอำเภอนะครับ หัวหน้านะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับได้ให้โอกาสแล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับถนนสาย หลักถนนสายนี้มีผลผู้คนรักกันถนนสวยด้วยดอกไม้นะครับแล้วก็ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองนะครับโดยเฉพาะบ้านของคุณทัศเทพยิ่งคำนึงนะครับแกก็ตอนนี้ปลูกต้นไม้ไว้นะครับปลูกมะเขือ ปลูก ดีปลีนะครับปลูกตะไคร้นะครับก็ปลูกพร้อมครับผมก็ ต้องขอ เชิญชวนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับที่ ได้ให้โอกาสแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะ เยี่ยมชมนะครับถนนสายนี้ของตำบลไชยมนตรีครับขอบคุณมากครับ